มาวะเฮ้ย มาฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มชุดอิคาจิกันนะฮะทุกคนมาดูกันว่าพี่จะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
แปดสิบเก้านะครับมาดูกัน อันนี้มันคืออะไรนะ นินจาผู้ล่วงลับ อันนี้มันไมโครโฟนปะเนี่ยใช่ไหม มีดาบเหรออ๋อมีด อันนี้ได้ระยะนะ เอ็ม หกสิบ ครับ แสงอุตสาหพี่ เท่ไหมท่านี้ มาแล้วชุดนี้ต้องการชุดนี้ใช่ไหม ปึ๊บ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  หนึ่งโทเค็นไปก่อน ฟรีไปก่อนเลย
นายตกอยู่ในคาถาของ นายแข็งแกร่ง
มาแล้วที่แปดสิบเก้าเพชรนะเฮ้ยพี่ได้เหรอ เอาว่ะไปต่อสิรออะไร
นาย แข็งแกร่ง
เฮ้ย เริ่มเกลือแล้วอันนี้เริ่มเกลือแล้ว มามีการันตีเขาแหละ
นาย แข็งแกร่ง
เฮ้ย จะครบอยู่แล้ว พี่หมดไปเท่าไหร่ตอนนี้ หมดไปหนึ่งพันเพชรเองนะ มามันแลกได้ไหม
นายตก
สลับกันบ้างสลับกันบ้าง
นายตก
โอ้โหอันนี้เริ่มยากแล้วอันนี้เริ่มยากแล้ว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
หมดไปประมาณสัก เกือบสองเกือบสองเกือบสอง เริ่มเกลือแล้วอันนี้เริ่มเกลือแล้วครับ
นายตกอยู่ในคาถานายฉันแล้วแข็งแกร่ง
มา ประมาณ ตอนนี้หมดไปประมาณสักเกือบสองพันเพชรแล้วครับเนี่ยแหละอันสุดท้ายนี่แหละ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อันสุดท้ายนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ถล่มเพชรซะงั้นมา โอ้โห เล่นอีกไหมพี่น่าจะไม่เล่นละครับพี่มาสุ่มเฉย เฮ้ย กี่เพชรแล้วเนี่ยตอนนี้
นาย แข็งแกร่ง
สามพันมา ประมาณสักเกือบสามพัน เดี๋ยวพี่ดิพี่ตีก่อนตอนนั้นพี่มีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ยี่ยี่เอ้ยสองร้อยแปดสิบเก้าใช่ครับลบ ลบ แปดพัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตีไปประมาณสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพชรนะฮะผมว่าห้าพันไม่ถึงไม่ถึงห้าพัน อ่าใส่ชุดเลยรับก่อนรับก่อนรับชุดนี้เลย มาฮะ เหล่ท่อหล่อเท่ สวมใส่อะไรเลยกันครับมาครับอ่ะรับรับรับครับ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 ไปรับไปรับไป
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพชร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เฮ้ยบางคนหมดเป็นสี่พันเลยนะ ใช่ไหมล่ะ มันก็พอประมาณนี้ป่ะทุกคน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
Get too close, you'll get frostbite.
อ่า แปลงร่างไว้แปลงร่างไว้
Get too close.
เฮ้ยเท่อยู่นะ เดี๋ยวพี่ลองมาโหลดโฟนไปตาไปครับ วิ่งเท่อยู่นะ วิ่งเท่อยู่วิ่งเท่อยู่วิ่งเท่อยู่ ดูท่าอีกทีนึง แม่ ใส่ตัวนี้แล้วยิ่งหัวตึงขึ้น ดูดิ ใส่ตัวนี้แล้วยิ่งหัวตึงขึ้นนะ ไง ไม่เกี่ยวหรอวะ มา โอเคครับก็ประมาณนี้ทุกคนไปจับจองอันนี้กันได้โปรอะไรล่ะไปสุ่มกันได้ครับทุกคนของพี่หมดประมาณ สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพชรนะครับ ชุดก็ประมาณนี้เลยท่าทางก็ประมาณนี้นะครับ ได้ครบประมาณนี้ใครได้หมดไปกี่เพชรบอกพี่บ้างใต้คอมเมนต์เลยครับมาใต้คอมเมนต์ได้ โอเคครับไปละทุกคน